วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมชนิดต่างๆ และวิธีสวมใส่ที่ถูกวิธีกันครับ วิธีการใส่ Taylor Brace ครับ เริ่มจากนำอุปกรณ์ทาบบนหลังของผู้ป่วยครับ โดยให้ขอบล่างของอุปกรณ์อยู่บริเวณสะโพกของผู้ป่วย และด้านบนอยู่บริเวณสะบักครับ จากนั้นใส่สายคล้องที่ไหล่ข้างที่หนึ่งครับ และสอดสายทุกเส้นไปใต้ลำตัวของผู้ป่วยครับ จากนั้นให้ผู้ป่วยพลิกตัวนอนหงายกลับมาครับ จัดอุปกรณ์ให้อยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นใส่สายคล้องไหล่ให้ผู้ป่วยอีกหนึ่งข้างครับ นำแผ่นรองหน้าท้องนะครับ วางตรงกลางหน้าท้อง คล้องสายรัดทุกเส้นครับ เมื่อคล้องสายรัดทุกเส้นครบแล้ว ให้ดึงสายคล้องทุกเส้นให้กระชับนะครับ โดยที่ให้แผ่นรองหน้าท้องอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ไม่ให้เอียงซ้ายหรือขวานะครับ